สวัสดีครับ วันนี้ทิกเกอร์มีของใหม่มาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็คือบัตรสร้างห้องสีแดงนะครับพี่ๆมาดูกันนะครับว่าบัตรสร้างห้องสีแดงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับพี่ๆทิกเกอร์ได้รับการสนับสนุนมาจาก GM นะครับทิกเกอร์ได้มา ยี่สิบ ใบเลยนะครับ นี่อันนี้ สิบ ใบ แล้วก็อันนี้อีก สิบ ใบนะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบ ใบนะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเล่นในฟรีสไตล์ก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปสุ่มมากันไป
A few moments later.
มาครับพี่ๆเรามาเริ่มต้นสร้างห้องกันเลยครับ นี่เราต้องตั้งรหัสมั่วๆก่อน เวลาเราจะสร้างห้องบัตรแดงนะคะพี่ๆมันได้แค่สี่วิสี่เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นปรับแต่งตามปกติอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆแต่มันจะมีทีเด็ดอีกตรงนึงนะ ก็คือตรงนี้แหละครับพี่ๆระดับสูงนะครับ ตอนนี้นะครับมันจะเป็นบัตรเหลืองอยู่นะครับพี่ๆพี่ๆสังเกตที่บัตรดีๆนะถ้าเรากดเปิดคำว่าระดับสูงปุ๊บ บิ้ง เห็นไหมมันจะเป็นบัตรแดงเลยนะครับพี่ๆอันนี้นะเราเลือกตามใจนึกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาปืนไหนเข้ามาบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทิกเกอร์จะใช้ปืนแบบให้หมดไปเลยมันๆไปเลยแล้วก็ปืนฟรีให้หมดเลยนะ ต่อไปนะครับพี่ๆตอนนี้ทิกเกอร์ปรับเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็กดคำว่าเศรษฐกิจนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย เราจะเลือกกี่รอบแล้วแต่เลยนะครับ เสร็จแล้วครับพี่ๆ เดี๋ยวเราไปลุยเล่นกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราบอกให้เขาเชิญเพื่อนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับพี่ๆ ถ้าเราไปตั้งกับระเบิดแล้วก็ป้อมคิ้วนะครับว่ามันจะมันสักขนาดไหน เดี๋ยวเราเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ย้อยเลย <laughs> มันกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ทีมเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยเล่นกันเลยครับพี่ๆ Let's go อย่าลืมนะครับ ใครถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆนะครับ นี่ทิกเกอร์ออกปืนแบบแรงๆเลย กับระเบิดด้วยกับระเบิดด้วย นี่เราขาดไม่ได้เลยสองสิ่งนี้ มาที่ปั๊มชีวิตมา อ่า ของครบ ถ้าเพื่อนๆได้เล่นบัตรแดงนะคะ เพื่อนๆจะออกปืนอะไรช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะ
เดียวมี
พี่ว่านเราเราต้องชนะนะ ฝั่งนู้นเขาตึงนะเขาตึงนะ
เดียว
ฝั่งนู้นน่ะ
เอวบอก
ทิกเกอร์
พี่ว่านี่มันห้องอะไรอ่ะ
ห้องบัตรแดงบัตรแดง
อ๋อเล่นยังไงอ่ะ
ก็ก็เล่นตามปกติเลยเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปย้อยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วโอซื้อของไม่ทันด้วยเมื่อกี้ห้องอะไรก็ไม่รู้
ขอขอให้เล่นให้สนุกก็พอละ อ่าดาวหนึ่งอ่า สิทธิ์อโลนสิทธิ์อโลนนี่นี่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่นี่ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอนี่ เป็นไง
หลังหลัง น่ะ อ้อนก็ชาร์จ
เฮ้ยนี่เป็นไปว่ะ สวยงามเลยครับพี่น้อง
ยุงกัดเต็มเลย
พี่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 เอาเอาอย่างนี้แม่เกมนี้เราไปวางกับระเบิดบนบ้านฟาร์ม เอาไหมเอาไหม ถ้าเขาขึ้นมาเขาก็ตายอ่ะ <laughs> เอากับระเบิดไปด้วยเอากับระเบิดไปด้วยเร็ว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  พี่พี่ครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวทิกเกอร์จะเอากับระเบิดมาตั้งรอบบ้านเลยนะครับมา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  นี่นี่นี่ตั้ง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 อุ้ยเดี๋ยวตายกับระเบิดเดี๋ยวนี้ เอดับเหรอเอดับเหรอเอดับเหรอเอดับอุ้ยเกือบ เอดับเหรอเอดับเหรอตายตายนะเอดับนะ เอดับก็ ตายได้เหมือนกันนะคะ เอดับก็ ตายได้เหมือนกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย เขาอยู่ในต่างนู้นเขาอยู่ในต่างนู้น อุ้ยตรงรูเลย ตกกระจุยหมดเลยใครที่อยากเล่นบัตรแดงเหมือนทิกเกอร์นะครับแต่รอเลยนะครับพี่พี่
เอ้า
อุ้ยติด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 
เอ้า <laughs> อะไรเงินวะเนี่ย
เอ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งใครมียาไหมใครมียาไหมขอยาหน่อย ไอ้ ปั๊มก่อนปั๊มก่อน ทุกคนเราต้องลงแล้ว ลงลงลง ยายายิงยิงยิง ยิงเขายิงเขา
โอ้
พี่ว่านยิงพี่ว่านยิง
ยเขาบินนี่
ยิง พี่ปายังโหดเลย
ตายสังหาร
อุ้ย เอ็ม เจ็ดเก้าซะด้วย
โอ้โหสุดยอด
มาครับพี่พี่เราแก้ตัวใหม่เราจะเอากับระเบิดไปตั้งใหม่อู้เราเราเมื่อกี้พลาดพลาดไปนิดนึง
เตะ ไม่นิด
ไม่นิดเลยเหรอมา
เยอะเลยเหอะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวสับเอ็ม
สุด
เจ็ดเก้า ให้ดู
อ่าโปครับโปผมเป็นโป
นี่สับ เอ็ม เจ็ดเก้า เป็นไง โอ้ดูเพื่อนดิ โอ้โหเขาอยู่ตรงนู้นเพียบเลยย้อยเลย ว้ายเพื่อนดาวกลางหลังคาเพื่อนเรามาเพื่อนเรามา เข้ามาแล้วทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังช่วยยิงอยู่
เอ้ยเรามี M A ดับเอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้าคู่ซะด้วยทำไงดีเนี่ย เอ้ย เอ้ยอย่าตามเรานะ พี่ว่านยิงเขายิงเขายิงเขาให้ตายเลยเขายิงน้อง
แตกหนึ่งแล้ว
พี่ว่านจ้าพี่ว่านจ้า
โดน
เอ้ย พี่ว่านสามพี่ว่านสามเอ้า พี่ว่านสามพี่ว่านสามพี่ว่านสาม
โดน
เดินตามมาตามมาเฮ้ยยังดียังดี เออทุกคนโดดทุกคนโดด
แตกแล้วตรงเนี้ยแตกแล้วน่ะ
โคตรสนุกเลยอ้าวเพื่อนเกือบตายแล้ว อ้า
เอ
ว
อ
อย่างมันเลย สุดยอดมากเลยครับพี่พี่มันมากๆเลยนะถ้าเราปรับเป็นอย่างนี้ใช้ปืนมันหมดเลยอะ เฮ้ยเกิด
ไอ้อันนี้มันตั้งได้ทีละอันเหรอทิกเกอร์
อะไรอะสองอะ
มันตั้งได้สองอันตั้งได้สองอัน
เหรอ
มันตั้งได้แค่สองอันแล้วมันก็ถ้าพี่โอตั้งอีกอันมันก็หายเลย
เหรอ
มา มา มาต่อยกลางร่มเลย นี่ นี่ เอามาละครับ นี่พี่ว่าน
ว่าขีดยูเอ
เฮ้ย เกือบ โอ้ ไม่เป็นไร
รูปได้
อือชุบน้องน้องชุบเอง ไปโดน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 
นู่นบนหลังคา
นี่โดนเราไปแล้วโอ้ เห็นชัดแจ๋วเลย ย้อยย้อยเขาคืนมั้งโอ้ พี่เลโอพี่เลโอ พี่เลโอช่วยด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงน้องออกไป
ตั้ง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 ระวังระวัง ต้องตั้งไอ้วอก่อนนะไม่งั้นไม่ปลอดภัยนะ อืมทันเลย นี่
อ๋อ
อ๋อ สุดยอด
อ้าว
เยอะจัด
สุดยอดเลยอะ เอฟ เจ็ดเก้า ย้อยมาเพียบเลยอะ สู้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 พี่สู้สู้
ไม่ใช่น้อยๆเลย
โอ้
สนุกจริงๆครับทุกคนถ้าใครได้เล่นนี่มันมากเลยนะ บอกไว้ก่อน รอบนี้สงสัยเราเราต้องออกปืนแบบปรืดเลยอะแบบรัวๆหน่อยละกัน
ไงปืนปรืดอย่างนั้นเลย
ปืนปรืด แต่มันต้องมี ตายกลางร่มเลย
โอ้
ชุบด้วยใครก็ได้ชุบหนูด้วย พี่พี่พี่ชุบหนูด้วย อีหนูตายแล้ว โอ้ไม่มีที่ปั๊มชีวิตอ่ะสู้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 เขาไม่ได้
แตก แตกไปหนึ่งแล้ว
ระวัง F
เดียว
แล้วแตก
ระวังเอฟ
ปั๊มชี
เจ็ดสิบเก้า ย้อยมาจากข้างบนนะ
ลีโอ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยยิงไปตวงแล้วอ่ะ
ปั๊มชีวิต
โอ้ย
ลีโอไม่ซื้อปั๊มที่ชีวิตเรา
เอาดิครับมาดิครับเออเอาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โดนสับสยับเลย เราเอาคืนเราต้องเอาคืนแล้วล่ะ
ลีโอซื้อปั๊มที่ชีวิตดิ
เดี๋ยวนี้ก็จะขึ้นบนแล้วก็ไปปาระเบิดนะครับ
โอ้ยเขาขึ้นบน ข้างบน
เอาเอาสิ เอาเอาสิ อ่าไม่เป็นไรมีที่ชุบชีวิตมาเถอะ
โอ้โหชุบไม่ทัน มันตามมายิงก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย วี เอส จากไหนอะ โอ้ยวี
วีเอส
เอส มาจากไหนอะ พี่วานพี่วาน help me help me bitch help me bitch help me help me bitch help me bitch help me bitch
ชุบไม่ทัน
โอ้ตายหมดตี้เลยครับพี่พี่ อุ้ยเราเปลี่ยนแผนการไม่ได้ซะแล้วมันยากมากเลยอะ
โดนย่างสด
เราเราต้องออกวีพี่เราออก
ย่างสด
วี เอส พิษมาออก วี เอส พิษมาหมดเลยออก วี เอส พิษ
เอาป้อมตั้งอ่ะ
เราห้ามขึ้นบนเอ๊ะไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อน โดนมาไหล สวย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 
โอ้มัน เข้า
ล้มหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
โอ้ควันเลย อ่ะ
เอาสิครับพี่ย้อยมาผมย้อยกลับเลยครับนี่ครับเอาก็ละครับเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน พี่ปาวาน พี่ปายเหรอพี่ปายเหรออะพี่ปายเหรอพี่ปายเหรอ อืม เอ้า พี่เลโอพี่เลโอดึงด่วนเอ้า
แป๊บนึง
ปั๊มปั๊มพี่เดียวปั๊ม อ้าวตายหมดเลย
โอ้
ทำไมทีมเขาชนะตลอดเลยอ่ะ เขาเล่นยังไงถึงเขาได้ชนะนี่ ทุกคนเกมนี้เราบินกันได้หมดเลย
ปล่อย
สวย สวยงามอะไรอย่างนั้นตา สวยงาม ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ย
ลงด่วนลงด่วนลงด่วน
โตลงมา
โอ้ ผ่า
หน่อย
อุ้ย
ดิโอทำไมซ้
โอ้ย โดนไอ้ตัวโดนไอ้ป้อมยิงอย่างเดียวเลย เอ้าไอ้ป้อมมันยิงทะลุเหรอ
ใช่
โอ้โห มันยิงทะลุไอ้นี่นี่ว่า โคโน่อะ
เสียงอะไรเนี่ยมันตึบตุบตับตับตุบตับตับอยู่เนี่ย
ต้องถอยต้องถอยต้องถอยนั่นแหละล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว ลงด่วนลงด่วน
โอ้ วีเอสอ่ะ
ำโอ้จะแพ้แล้วทุกคน
จะแพ้แล้วพี่พี่
สองหกอะ
สองหกแล้วพี่พี่เราเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ต้องออกปืนเราเอากลับระเบิดมาอย่างเดียวเลย
โอ้โหไม่เอา
ระเบิดระเบิดกับป้อม
ต้องช่วยกันตั้งป้อม
เราเราแบบขึ้นขึ้นขึ้นมากันช่วยตั้งป้อมมามาขึ้นช่วยกันตั้งป้อม
ล่วงแล้ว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 ล่วงล่วงตัวหน้าล่วง
วางทิ้งตำแหน่งทิ้งตำแหน่ง
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว
ซ้ำได้ไหม ออก
ทุกคนลงล่างรอเลยทุกคนลงล่างรอ ทำอะไรกันได้วะ โดนป้อมยิงกันลูกโคเนอร์ พี่ครับตอนนี้เราเริ่มตีตื้นแล้ว รองเท้าเจ็ตสกีไปด้วยนะ
ต้องต้องต้อง
ขึ้นก่อนตาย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 นี่ขึ้นก่อนขึ้นก่อนตาย
เฮ้ยลงดิเฮ้ยขึ้น
โอ้โหเอ็ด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  โอ้โห ไม่เป็นไรพี่น้องปั๊มอยู่ ตบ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 อีกคนเลย โอ้มันมาจากไหนวะ
ตอนตอน เจ็ดเก้าต้องดี
โอ้ เอ็ดเอล ตายแล้ว ต้องลงตรงนี้เลย
ตั้งป้อมตั้งเปิดตึกตั้งป้อมเปิดตึกหน่อย
โอ้โห
ตรงไหนวะ พี่
หลังหลัง
มันมีตัวมาแล้วพี่ว่าน โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้าทำไม
เออโดนนี่
เอ็มเจ็ดเก้า มันคมมากเลยอ่ะ โอ้เขาบินท้ายเกมอ่ะ ทุกคนเราเหลืออีกหนึ่งเกมเราแพ้แล้ว
ไปวิ่งแข่ง โอ้โห เครื่องพ่นยุงเครื่องพ่นยุงมาแล้วครับ
แหวก เรื่องบนยุง ขึ้นเลยนะ โอ้ โอ้
มันโล่งมันโล่งไปแล้ว
ย
มันมาข้างหลังแล้ว
ไม่อยู่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ไม่
เนี่ยมันมันมันซ้ำผมอยู่เนี่ยปลายอะปลายมันอยู่ข้างหลังนะอยู่นอกหมอกนะ
หนูไม่เอาเกตลิงละ
เกอร์เกอร์เล็งข้างบนนี่มันอยู่ข้างบนหัวเกอร์
ไหนอะอยู่บนหัว หัวไหนวะ
โอ้ยโดนลงนะ
โอ้มันกดอันนี้ไม่ได้ถ้ามันถือแกตลิงอะ ถึงไม่อยากออกแกตลิงดีกว่า มันกดตั้งอะไรไม่ได้เลย อือหือ พี่พี่ครับสรุปเราแพ้หมดเลยอ่ะ แต่ก็ถือว่ามันนะครับพี่พี่บอกไว้เลยนะ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่พี่ถูกใจหรือชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ทิกเกอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทิกเกอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย